โอ้ยเต็มเลยนะคะทุกคนดูนี่ โอ้ยแม่มันเต็มเลยนะคะ โอ้ยเป็นไข่ทั้งนั้นเลย น้ำน้ำโอ้ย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 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้อมเมย์บ้านเห็ด Channel นะคะ แต่วันนี้เราขอพักเรื่องเห็ดกันก่อนนะคะ วันนี้ <laughs> เพราะว่าวันนี้เราจะไปหาของกินชั้นสูงกันนะคะ นั่นก็คือเราจะไปแหย่ไข่มดแดงกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้ไข่มดแดงมากินไหมนะคะ ไปตามและนี่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ มีถังน้ำใส่น้ำมานะคะ แล้วคนที่จะแหย่ไม่ใช่ใครคือแม่นั่นเองนะคะ <laughs> พอดีว่าออกมาหาดูนะคะ แถวแถวบ้าน แถวแถวบ้านนะคะ จะเป็นป่าหน่อย มาหาดูแล้วเจอ นี่นะคะ ก็จะมีไม้ เราก็จะมีไม้นี่นะคะ ไว้แย่มันจะยาวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่มันจะเป็นต้นมะม่วงนะคะ ตรงนู้น จะเป็นรังใหญ่ ใหญ่พอสมควรนะคะ เดี๋ยว เห็นกันไหมเอ่ย นู่นนะคะ ใหญ่มาก ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังให้แม่สอยไข่มดแดง นู่นนะคะ โอ้ย <laughs> แม่ระวัง เห็นไหมคะ จะได้กินไหมเนาะวันนี้ โอ้ดูพลังคนสอยก่อนนะคะ <laughs> โอ้ย ตอนนี้อุณหภูมิประมาณสี่สิบองศานะทุกคน อากาศร้อนมาก เอา เอา <laughs> โอ้โห อู้ ได้จริงๆด้วย นี่นะคะทุกคน โอ้ย โอ้ย เต็มเลยนะคะทุกคน ดูนี่ โอ้ยแม่มันเต็มเลยนะคะ โอ้ย เป็นไข่ทั้งนั้นเลย น้ำน้ำโอ้ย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  น้ำน้ำ อันนี้ของกินชั้นสูงนะคะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ากล้องมันสั่นๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ อุ้ย สอยไปด้วยเต้นไปด้วยนะคะ เพราะแม่มัน แม่มันกัด อันนี้แค่รังแรกนะคะ ยังมีอีกประมาณ สามรัง ยังมีอีกประมาณสามรังนะคะ โอ้ยตอนนี้โดนกัด โอ้ยอีก อีกรังหนึ่ง อีกรังหนึ่งนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน นั่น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  โอ้ยมันจะไกลหน่อยนะคะ ตัวนี้มันจมลงไปก้นถังแล้วนะคะ อี แม่มัน แม่มัน เอ้ย แม่มันเราจะเอาทิ้งนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะไปหารังตัวต่อไปนะคะ แล้วก็เย็นนี้เราไปทำกับข้าว เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเอาทำอะไรนะคะ โอ้ อันนี้ อันนี้รังใหญ่นะทุกคน อันนี้รังใหญ่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย แม่มันบดตัด เอาเอาเอาให้มันตรงๆหน่อย เอาเอาโยกเข้าไปเอาอุ้ย แม่แง่มันลนน่ะแม่ อันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่อีกรังหนึ่งนะทุกคน อ้าว ปล่อยแม่มันออก ปล่อยแม่มันออก โอ้ นี่ ของกินชั้นสูงบ้านเรานะคะ <laughs> เอาละค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยตอนนี้พอได้กินนะคะ พอได้กินได้นิดหน่อยนะคะ แม่กำลัง เอาแม่มันออกอยู่นะคะ จะบอกตอนนี้โดน <laughs> โดนแม่ มดแดงลุมแล้วนะคะ ติดเต็มเลย ก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้มา พูดเรื่องเห็ดเลยนะคะ วันนี้มาสอยไข่มดแดงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ช่องอ้อมเมย์บ้านเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยได้หนักอยู่เด้อ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่